มามา เอา เอา มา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  มามามา ตัวมึง ถอยถอยถอย เอา มา มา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  มา มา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  เอา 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 ติดกินมุมนู้นแต่นี่ปลามากินหลวม แล้วนี่อันนี้ก็ เออ มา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  มาเอาเร็วมา มา มันดูพอได้ยินเสียงอาหารอาหารอาหารราคามันมันแหลก เอา มา เล่น สิบสี่มาที่ตัว อ่าโอ้วันนี้ไอ้อ้อยกินรอบกำและรอบสุดท้ายที่ที่หก ซึ่งก็มันไม่ไกลอายุ
ท่านพระคุณเจ้าครับตอนนี้หมาแมวในวัดนี้มีจำนวนมากน้อยแค่ไหนครับ
ตั้งมาตั้งแมวรวมมานัดสี่สิบเอ็ด
ครับ
พอเลือจากนั้นแมวเป้รวมกันแล้วแต่ผมป่ารวมก็รอยสี่สิบสองตัว
ครับ ถึงแมวหมาแมวมีมีที่มาบันเปลือบ
มันก็พามาถุมเป้ไอ้แต่ในวัดก็เกิดแต่เป็นส่วนน้อย
ครับ ครับ
เพราะผมทำมันสองวันแล้วก็ขึ้นมาทำไม้ นี่วันนี้ไปรุ่นที่สามแล้วต่อเด็กกับปอโรคนี้ข้าวก็ระงับเหลือง
ครับ ซึ่งเราดูแลเรื่องสุขภาพหมาแมวมันปลื้มมั่งในเมื่อมันมาอยู่อาศัยด้วยกันแล้ว
ไอ้นั้นวัคซีนจีดยาขี้เรือนเจอ
ครับ
ยาขี้เรือนผมโตจากกรุงเทพก็ตรงมาให้ตีตีโล แบบโดนให้เป็นขี้เรือนนะผมเปล่าผลกับข้าวแบบแบบเป็นป้งงั้น เปล่ากับข้าว
แล้วซึ่งอยากจะให้หน่วยงานต่างๆเข้ามาดูแลช่วยเหลือเป็นพื้นเมืองได้มั้งนี่
ไอ้ช่วยเลือกกับไอ้เรื่อง เบียร์เทว่าเจอของไอ้พวกพวกนี้นะ เพราะผมไม่พอแล้วนี่ช่วงนี้ซบไม่เข้าป้อวันที่ห้าถึงวันนี้วันที่สิบแล้ว เดือนอาวัน
ครับ
เบียร์ผมเบิ้ลแปดมด ถึงยืมเซ่ปั้นแล้วแต่ว่ายืมไม่พวกนี้กิน
ครับ
ถึงไอ้ข้าวในวัดไม่ไม่จะได้กินนะปลายืนบาทก็เขาแจกปันกัน แบบว่าเจอท่านตั้งแต่อู้เงินวันหนึ่งเงินสิบเอ็ดโล ท่านนั้นวันสิบเอ็ดโล ถึงปลาเหลาวันแปดร้อย ได้สามวันปลาข้องแมวเดเจ้าแปดร้อยได้สามวัน ถึงในเจ็ดวันข้องแมว ปั่นแปดปลาเตเจ้าข้าวให้แมว ถึงอาหารข้องแมววันหนึ่งสองโลสองโลก็เท่ากับร้อยนึง สองโลเท่ากับร้อยเงินนั่นคิดว่าเจ้าเลยผมไปกวาดยักษ์ทำได้มั้งมันเตี๋ยวมั่วนั้นรวยมันกินก่อน
เดี๋ยวถ้าว่าต่างมูลนิธิหรือว่าหน่วยงานต่างๆก็มาโคกแบงมาแมวนี้แต่ล่วงจะมีความคิดแบบหรือมั้ง
ความคิดพวกว่าผมก็บายใจแล้วก็เบา แล้วก็อ้วงว่าชัดไปโยตีบาย
เดี๋ยวจะกล่าวไปถึงญาติโยมที่เอามาแมวมาถุมเป็นหรือมั้ง
ก็ผมว่าข้อรองป้ามาแมวมากตุ่มในวัดนั้นบาปกรรม ตั้งเวรของมาตั้งเวรของปลา ปลายทำได้ปลายหนังปลายนอนกับเรา วันทั้งวันผมไม่ได้นอนนะตกทั้งคืน ตีหนึ่ง ต่อผมได้นอน กลางวันเอายากเอาได้เลยตอนเช้าพอตอนนี้นี่ยุ่งกับมันนี่ตั้งแต่ป่านี้จนตึงตีออกเหลาต่อจบ ถึงกองมาเหลาแต่มันกินนั้น สามวันก็มาส่ง หมูตั้งที่ก็เคยปลาสลับไปนั้นวัน ช่องรอยอึด ไอ้นั่น เจ็ดวัน เจ็ดวันออกออกรอยของมา
ครับ
จบพอพุ่งกับนวลเจ็ดวันนั้นออกรอยก็มาส่งสามคน ถึงปลานั้นส่งวันเสาร์ แล้วก็วันคาน
ครับ นี่มันเป็นป่าหลาก้องปลาก้องวัดใช่ไหมครับตีมาแมวอะ
เป็นเออเป็นของวัด
อื ครับโอเคครับตอนนี้อ่าอื่นตรงต่างๆที่ว่าญาติโยมตะไหว้วัดตะไหว้ปลาตอนนี้ก็ต้องเอามาเลี้ยงหมาแมวใช่ไหม
หมูก็ต้องเอง ไม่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 เจ้าผมผม
ส่วนตัว
ส่วนตัว
ต้องเอาเบียร์ส่วนตัว
ส่วนตัวเบียร์ในวัดแต่ได้ก็ไม่ให้ มาตกแต่งกับหมาแมว
แต่แต่ว่าถ้าเขาตะไหว้ส่วนตัวนี่เราก็
ถ้าว่าก็มาว่าอืมเถื่ออันมาเถื่ออันแมวผมก็รับ เถื่อเจ้าปอเบียร์แต่ว่าเขาต่ำบุญเดือเงินไม่ให้มาข้องเกี่ยว
อ๋อ แต่ว่าถ้าลูกนี้ก็เป็นคนรักหมารักแมว
รักมารักแมวนี่นะถ้าว่าทบข้าวเดือนข้าวตามทบผมจะมีปัญหาเพราะทบผมโป้เอง
ครับ
นั่นแหละโป้ทบได้อะไรใครมาเลี้ยงมา
แล้วมัน
ครับก็
มัน
ก็ไม่ไม่ใช่หมากแล้วแต่ว่าโป้ทบกันนี่
เรา เรามาไม่รบกวนไหมล่ะก็มีงานต่างๆในวัดรบกวน
ไอ้แต่ในวัดนะว่าเขาตั้งตัวแต่ไม่ก้าวเลยนะไม่ก้าว ไม่ก้าวมากวนเนี่ยผมตามจับบ่าบ่ามาไปกวนก็ก็ว่าไม่ก้าว แต่ถ้าว่าผมเดินมามันก็ตามแหละพอดีพอได้ไปอย่างงานไม่ใจพวกไหนมาผมอยู่แต่กุด ผมไปไหนมันมันก็ไปนั้นคดีก็ ผมว่าตามจับปราบแล่ถ้าว่ามาไปกวนก็ว่าไม่ ตั้งแต่มากวนมั้งครับผมว่านั่นมาหนอกแท้มาอยู่ตากลองออกมันว่ายน้ำมา
โอเค โอเคกับตา
นู้จากพวกโบตรงนู้นยังทราบจุดเลยเราตั้งไอ้กินนะ ตกโบจุดนึงตึงเตะตาลาตั้งครบจุดนึงตึงเตะตาน้ำนู้นจุดนึง เสีย ล่วงควัน ที่ละเตโจ หมู่หนึ่ง ตำบลบางดี มาตั้งตัวตัวใต้ ว่ามันคือใต้หน้า มันแปลกมันมันไม่ใกล้ที่บ้านแล้วก็เขาพามาปล่อยปล่อยมาด้วยผมมันออกเลยผมมัน